ตอนนี้เก็บภาพบรรยากาศครับเป็นไงบ้างครับวันนี้การแสดง ไงครับ เป็นไงบ้างดีใช่ไหมอ๋อโอเคฮะเป็นไงครับป้าหนู
โอ้โหดูแลต้องดูแล
อ๋อดูแลดีเป็นไงครับเป็นไงครับวันนี้การแสดงเป็นไงบ้างครับ
เลิศมาก
เลิศมากใช่ไหมฮะ เป็นไงครับวันนี้วันนี้การแสดงเป็นไงครับ
ดีค่ะสู้ๆค่ะ
สู้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้ สวยๆกันทั้งนั้นเลยมีผัวกันหรือยังจ๊ะเนี่ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยครับอ๋อ โอ้สุดยอดสุดยอดสู้ๆ เป็นไงครับเดี๋ยวฟังทางทีมแม่บ้านทหารบกของเราบ้าง เป็นไงครับวันนี้การแสดง อ๋อตอนนี้กำลังเก็บภาพบรรยากาศนะครับสำหรับวันนี้ เป็นไงจ๊ะวันนี้ เป็นไงจ๊ะ โอ้โหไม่ตอบเลย เดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศนะ เป็นไงครับวันนี้นี่ครับคนทำซาวอะ เป็นไงครับ นี่ครับโอ้ทาง อ่าสมาชิกนะครับก็มาช่วยกันให้กำลังใจ นะครับนี่ครับทางท่านนายกท่านรองนายกนะครับ อ่า แล้วก็นี่ครับมาให้กำลังใจกันครับทางท่านนี่ สมาชิกทางท่านผู้ช่วยนะครับผู้ใหญ่สมานก็มานี่ครับรองไกรสอน นี่ครับโอ้โหพองานของเราครับทะเลขา อ่า เอาอันนี้ทำไมคุ้นๆนะ สวัสดีค่ะโอ้โห
ขอให้เสื้อไม่
ไปไปข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ไอ้ข้าวเหนียวไหม
นางรำนางรำหิวข้าวเหนียวฮะ
อ๋อหิวข้าวเหนียว เป็นไงครับวันนี้ หิวคุณแม่หิวแล้วเหรอโอ้โห หิวหิวโมโหหิว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไงจ้าโมโหหิวเลยจ้า โมโหหิว นี่ครับนี่ก็เป็นครอบครัวนะครับตลุกกระเทียมนะครับของเรา นะครับวันนี้มาทำการนะครับแสดงนะครับ ชุดตักบาตรเทโวนะครับโลหนะนะครับ ที่งานสมเด็จพระนเรศวร หาเตรียมเตรียมเลยใช่ไหม
ใช่
เตรียมเลยเหรอ เป็นไงครับพี่โอ้โห นี่ครับ เป็นไงครับความรู้สึกวันนี้
ก็ สนุกมากครับก็เตรียมตัวมาค่อนข้างดีครับ
สนุกมาก โอ้เตรียมตัวมาดีเลยครับ
ครับครับวันเดียวครับเตรียมวันเดียวครับ
โอ้สุดยอดนะสุดยอด ยอดครับ นี่ครับตอนนี้เราอยู่ในของเกษตรนี่ครับนี่ช่างภาพของเรา โอ้โหมีผัวยังไง
มีแล้วค่ะ มีหลายคนด้วยมึง
โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศกันต่อไปนะครับ